หลักการพิจารณาว่ากรรมชนิดนั้นควรทำหรือไม่หลักพิจารณาเมื่อจะกระทำราหุนเธอใครจะทำกรรมใดด้วยกายพึงพิจารณากรรมนั้นเสียก่อนว่ากายกรรมที่เราใครจะกระทำนี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมที่เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอดังนี้ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นสายเธอไม่พึงกระทำกายกรรมชนิดนั้นโดยถ่ายเดียวราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่ากายกรรมที่เราใคร่จะกระทำนี้ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นกายกรรมอันเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไร,รมีสุขเป็นวิบากดังนี้ราหุลเธอพึงกระทำกายกรรมชนิดนั้นราหุลเธอใคร่จะกระทำกรรมใดด้วยวาจาพึงพิจารณากรรมนั้นเสียก่อนว่า วจีกรรมที่เราใคร่จะกระทํานี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นวจีกรรมที่เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกําไรมีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอดังนี้ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซเธอไม่พึงกระทำวจีกรรมชนิดนั้นโดยถ่ายเดียว ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่าวจีกรรมที่เราใคร่จะกระทำนี้ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นวจีกรรมอันเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากดังนี้ราหุล เธอพึงกระทำวจีกรรมชนิดนั้นราหุลเธอใคร่จะกระทำกรรมใดด้วยใจพึงพิจารณากรรมนั้นเสียก่อนว่ามนโนกรรมที่เราใคร่จะกระทำนี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นมนโนกรรมที่เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไร มีทุกเป็นวิบากหรือไม่หนอดังนี้ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นใสเธอไม่พึงกระทำมโนกรรมชนิดนั้นโดยถ่ายเดียวราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่ามโนกรรมที่เราใคร่จะก,กระทำนี้ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นมโนกรรมอันเป็นกุศลมีสุขเป็นกําไรมีสุขเป็นวิบากดังนี้ราหุนเธอพึงกระทำมโนกรรมชนิดนั้น